ดวงค่ะแม่แม่โอ้ น้องดวงแสบน้อยของเรา อยากแช่อยากแช่แต่แม่แม่เมื่อไหร่จะลงแช่ น้องดวงว่าแม่ ดูอุ้ยเสียงพี่ลุง อุ้ยโอ้ยพี่ลุงทำอะไรอ่ะ ดูดูดู แช่น้ำอยู่ใต้ท้อง ไม่แสนรักนะคะ น้องหนูว่าหนูไม่สนใครหนูขอแช่น้ำก่อน สาวของเราขึ้นแล้วนะคะโอ้ย โอ้ย แม่ฟ้ายังไงเนี่ย เป็นไรกันอ่ะมันทื่อๆเลย เป็นไรอ่ะแม่ฟ้า สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ฝากช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สาวๆก็ดีใจได้อาบน้ำนะคะแม่ลงมาเล่นน้ำกันนะคะจะดูว่า อากาศวันนี้อากาศเย็นนะคะแต่สาวๆจะลงเล่นแช่น้ำหรือเปล่านะคะแม่ๆ ก็ลงบอกว่าแช่เลย แช่เลยลูกแช่เลยขัดผิวไปด้วย ว่าน้ำไม่ลึกค่ะ เพราะว่าโดยปกติเนาะค่ะ แม่ๆนี่ถ้าน้ำไม่ลึกก็ไม่ค่อยอยากลงอาบกันนะคะ พยายาม จะ ให้ลงอาบน้ำกันแต่รู้สึกว่าไม่ค่อยอยากลง ยังไม่อยากนอนแช่กันนะคะแต่พี่ลุงน้องดวงก็ อยากเล่นน้ำอยู่นะคะโอ้ยโอ้ยโอ้ยดูน้องดวงค่ะแม่แม่โอ้ น้องดวงแสบน้อยของเรา นี่นะคะโอ้วิ่งว่ายไปหาแม่น้องดวงนี้ว่ายน้ำเก่งค่ะแม่แม่ เสียงใครเนี่ย หวานจังเลยฮะ พี่ลุงตื่นเต้นดีใจได้มาเล่นน้ำ พี่ลุงน้องดวงดีใจนะคะ โอ้ดูแต่ละสาวสิคะ คุยอะไรอ่ะ ฮะ แม่ฟ้าแม่แสน วันนี้ดีใจที่มีพี่ลุงน้องดวงแม่แก้วมาด้วย มาเล่นน้ำด้วยกัน น้ำไม่ลึกค่ะไม่ยอมนอนกันนะคะดูน้องดวงนอนก่อนเขาเลย น้องดวงอ้าไม่ใครไม่นอนหนูนอนเล่นหนูแช่น้ำละกัน อยากแช่อยากแช่แต่แม่เมื่อไหร่จะลงแช่ น้องดวงว่าแม่เมื่อไหร่จะลงแช่น้ำล่ะหนูจะได้เล่นน้ำด้วย ดูอุ้ยเสียงพี่ลุง โอ้ยพี่ลุงทำอะไรอ่ะ ฮะพี่ลุงทำอะไรนะคะ ลูกจะเต้นระบำหรือเปล่าลูก แม่จ๋าหนูจะเต้นระบำให้ดูนะคะ ยืนนิ่งกันเลย น้องดวงได้แช่น้ำคนเดียว ลงแช่เลยพ่อบอกว่าให้ลงไม่ยอมลงแช่กัน น้ำไม่ลึกใช่ไหมล่ะ อยากเล่นน้ำลึกๆไปเลยตรงไหนมีที่ลึกก็ไปสิคะปกติน้ำจะเยอะกว่านี้นะคะแม่เดี๋ยวน้ำลดลงเยอะแล้วล่ะค่ะ ก็ไม่ค่อยอยากจะลงแช่กันนะคะ พอให้ลงแช่ก็ไม่ยอมแช่กันเลยไม่รู้เป็นอะไร อย่าส่งเสียงมากเดี๋ยวคนอื่นเขาตกใจหมดนะรู้ไหม เพราะว่าห้าสาวไปไหนแต่ละทีนะคะไม่ว่าจะเป็นช่วงกลับบ้านหรือว่าช่วงเข้าป่านะคะก็จะคลื่นเครงนะคะ อื่นเขาก็ตกใจกันมากนะคะแม่โดยเฉพาะช่วงเย็นเนาะค่ะ ที่แม่กลับ บ้านนะคะก็จะแบบ คือได้เจอหน้ากันก็ดีใจร้องกรี๊ดกราดกันเลยนะคะแม่ค่ะ อย่าส่งเสียงมากสิคะลูกๆปลาหายหมดแล้วแหละปะนี้ <laughs> ปลาหนีหมดแล้วแหละ ไม่เสร็จไปแล้วค่ะไม่เสร็จไปแล้ว แม่แก้วไปแล้วดูพี่ลุงไว้นะเอ้ยพี่ลุงเล่นสนุกเลย อย่าเพิ่งขึ้นพ่อบอกว่าเล่นน้ำก่อน เล่นน้ำก่อนค่ะ เล่นน้ำก่อนค่ะลูกเล่นน้ำก่อน เอาไงดีล่ะ แม่แก้วนี่เป็นยังไงนะ เมื่อไหร่จะลงไปเล่นเอ่ย แม่แสนนอนเลย แม่แสนนอนก่อนเพื่อนเลยแม่แสน แม่แก้วเอ้ย โอ้ยแม่แสนเนาะเสียงหวานจังแม่แสนกับพี่ลุงนี่คุยเสียงหวานมากค่ะแม่แม่ แม่แสนบอกว่ามันเย็นน่ะ แม่แสนบอกว่ามันเย็น พ่อล้วนดูรวมตัวกันอีกแล้วพ่อล้วน พ่อว่าลงน้ำอุ้ยปลาค่ะแม่แม่ ปลาบอกว่าส่งเสียงอะไรกันฉันตกใจหมดเลยเนี่ย ดู แม่แสนบอกว่าแม่แก้วเมื่อไหร่จะลงอาบน้ำ ฉันหนาวแล้วนะฉันรอเธออยู่นี่แหละเห็นไหมพ่อไม่ให้ไปสักทีน่ะ แก้วก็ยืนนิ่งไม่ลงน้ำเลย ไม่ลงไปแช่น้ำเลย นั่น แม่แสนว่าเร็วๆหน่อยฉันหนาวแล้วฉันยังท้องอยู่ด้วย ลูกฉันนี่ดิ้นใหญ่เลยลูกฉันหนาวแล้วนะ โอ้ยฉันหนาวไหมแกบอกหนาวอย่า ฉันแม่ลูกอ่อนฉันขี้หนาว ไม่รู้แม่แก้วลงเล่นเร็วๆหน่อย หนูอยากเล่นน้ำแล้วค่ะ แม่ฟ้าใจเย็นๆค่ะลุง เดี๋ยวรอแม่แก้วก่อน ดูว่าจะได้แช่น้ำกันหรือเปล่านะคะแม่ๆ เร็วๆ คุยอะไรกันนะเร็วๆหน่อยสิ น้องดวงไม่สนค่ะ แช่น้ำอยู่ใต้ท้อง แม่แสนรักนะคะ น้องหนูว่าหนูไม่สนใครหนูขอแช่น้ำก่อน แม่แก้วนี่สงสัยจะห่วงกินละนี่ ไม่ลงเล่นน้ำนี่ ก็ขึ้นมาก็ขึ้นมาด้วยกันหมดเลย แม่แก้วห่วงกินนะคะแม่ ลมก็เลยปล่อยให้ขึ้นมานะ โอ้พอรู้วันนี้ปล่อยให้อยู่กับแม่แก้ว มากันแล้วสาวๆของเราขึ้นแล้วนะคะโอ้ย โอ้ย แม่ฟ้ายังไงเนี่ยฮะ แม่ฟ้าสะกิดเบาๆเองไม่ได้สะกิดนานแล้ว สะกิดเบาๆไม่ได้สะกิดนานแล้วแม่ฟ้า เป็นไรกันอ่ะมันทื่อๆเลย เป็นไรอ่ะแม่ฟ้า ลงขึ้นได้แล้วนะ ห่วงกินแม่แก้วห่วงกินลุกขึ้นมาแล้วค่ะ กินกันไม่หยุดเลย ระวังนะน้องลุง ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะขอบพระคุณทุกกำลังใจค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะฝากครอบครัวน้องรุ่งฟ้าน้องดวงใจด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ